เร็วๆดิลูกพี่เดี๋ยวพ่อพี่ก็ออกมาเจอหรอก
โอ้ยพ่อแกสิฉันก็รีบอยู่ได้ไงอย่าเร่งนี่มือมันสั่นหมดแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ย นี่พวกแกทำอะไรรถฉันวะ
อ๋อคือพอดีนกมันมาขี้ใส่ครับผมเห็นแล้วมันสกปรกอ่ะผมก็เลยเอาน้ำเนี่ยช่วยขัดให้ครับดูดิ
จริงปะเนี่ย
จริงครับพี่ชายผมนี่เห็นกับตาเลยครับสงสัยนกมันจะท้องเสียพี่ขี้ใส่เต็มบ่อเลยกลิ่นนี่แบบ
โอเค งั้นก็ ขอบคุณมากแล้วกัน
งั้นผมไปก่อนนะครับไปปอน
อะไรวะ
โอ้ย
อ๋อนี่ รถสตาร์ทไม่ติดเหรอครับ
ใช่ครับก็ตอนขี่มาเมื่อกี้มันยังดีๆอยู่เลยครับจู่ๆก็สตาร์ทไม่ติดเนี่ย
อ๋องั้นไปร้านข้างหน้าตรงนู้นเลยครับมันเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับลองให้เขาเช็คดูนะครับไม่ไกลครับเดินไปแป๊บเดียวเอง
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
แผนของพี่แม่งสุดยอดเลยว่ะ
ระดับฝีมืออย่างฉันเนี่ยบอกได้เลยว่าเรียกล้อลงเรียงจริงแน่นอน
แผนพี่นี่มันเร็วจัดชัดเจนจริงเลยว่ะพี่
พี่กหลอกด่าฉันเหรอฮะ
โหพี่ผมจะด่าพี่ทำไมผมต้องชมพี่มากกว่า รีบโทรหาพี่ไอ้ดิพี่
โหลไอ้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งลายแล้วนะเว้ยคราวนี้เนี่ยโค้กเต็มถังซ่าๆเลยแกรอรับได้เลย เราจะรวยกันแล้วเว้ย
รถเสียแล้วครับพี่
ใช่พี่ นี่จู่ๆมันก็สตาร์ทไม่ติดเนี่ยโชคดีนะอู่พี่อยู่ใกล้เนี่ยไม่งั้นผมแย่แน่เลย
มาเดี๋ยวผมดูให้ ผมแค่ฟังเสียงสตาร์ทเนี่ยก็รู้เลยว่าน้ำเข้าถังน้ำมันชัวร์เชื่อผม
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โหย พูดแล้วจะหาว่าผมคุยนะผมเนี่ยมันช่างเทวดาเลยนะแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าอาการเป็นยังไง ถ้าผิดจากนี้ไปเนี่ย ผมให้พี่อมขี้มาพ่นใส่หน้าผมเลย
โอ้โห งั้นพี่ก็ช่วยซ่อมให้ผมหน่อยแล้วกันครับ
ได้
คุณคะ อากาศร้อนๆนะคะ ดื่มน้ำเย็นๆหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่คุณ ท้องแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยจะออกมาข้างนอกทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็คลอดก่อนกำหนดหรอก
รถ กำหนดคลอดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ
ไปคุณเข้าไปพักข้างในเถอะ อ่ะผม
ดูให้หน่อยพี่
นี่ไงเห็นไหมน้ำทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้โหจริงด้วยพี่ พี่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะขอคารวะเลย
เดี๋ยวช่างจัดการให้
เฮ้ย เป็นไงไอ้แผนฉันเนี่ยใช้ได้ปะวะ
เฮ้ย ใช้ได้เลยล่ะ เนี่ยถ้าได้แบบนี้วันละ2-3 รายเนี่ยร้านเรานี่อยู่สบายเลยนะเว้ย
แล้วไหนอะค่าจ้างของช้างไก่ปอนอะ
อ่ะเอาไปคนละ500
โอ้โห แบบนี้เนี่ยค่อยกระชุ่มกระชวยหน่อย
เออแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนมุกซะบ้างนะ ไอ้มุกน้ำเข้าถังน้ำมันเนี่ยใช้บ่อยเดี๋ยวเขาก็จับได้เอาเหรอ
เออรู้แล้วนะ รับรองว่ามุกไม่ซ้ำเพราะว่าจำไม่ได้
ไปหาเพิ่มด้วยมุกเนี่ย
เออเดี๋ยวจัดการเองเว้ย
เออ
เฮ้ย ยางรั่ว เอาไงดีเนี่ย ของก็ยังไม่ทันได้ซื้อ โทรหาพี่ตั้มดีกว่า ฮัลโหลพี่ตั้ม เนี่ย ยางรั่วดิ โดนตะปูตำทำไงดีอ่ะพี่
เอารถนั่นอยู่ไหนอะ
ก็แถวร้านของชำนี่แหละ
โอเคงั้นก็รออยู่ที่นั่นแหละแถวนั้นมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ร้านหนึ่งช่างซ่อมเก่งมากด้วยแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบตามไปนะ
โอเค พี่รีบมานะ
อ้าว รถยางแบนเหรอจ๊ะน้องสาว
ใช่ค่ะ
เอางี้แถวนี้เนี่ยมีร้านซ่อมมอไซค์อยู่ไม่ไกลเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วให้พี่ช่วยเข็นไปไหม
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีพี่ชายบอกว่ามีร้านซ่อมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ถ้าไม่ไกลเดี๋ยวฉันเข็นไปเองก็ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะ เสร็จเรา <laughs> ไอ้
เย็นน้ำชานี่น่าจะรีบ เดี๋ยวลองเดินหาแถวนี้ดีกว่าวะ คุณ
ไอ้คราวนี้เนี่ยฉันส่งลูกค้าไปให้เลยด้วยคราวนี้ยางรั่วโดนตะปูเรือใบ
รถเย็นน้ำชายางรั่ว ต้องเป็นฝีมือพวกนี้แน่เลย
ส่งลูกค้าไปแล้วงั้นเราก็กลับกันได้แล้วดิพี่ ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้นี่มึงจะรีบไปไหนมึงจะรีบไปไหนฮะยังไม่ได้ยอดเลยเหลืออีกตั้ง2 ลายกลับไปตอนนี้ไอ้มันก็ด่ายับเอาดิฮะ โอ้โหลืมไปแล้วไงบิวมันท้องอยู่ใกล้คลอดแล้วต้องรีบหาตังค์
มิน่าล่ะ ครั้งที่แล้วรถเราก็มาเสียแถวนี้ ทำงานกันเป็นทีมแบบนี้นี่เองไอ้พวกนี้ สงสัยต้องเอาคืน ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ลองโดนเองดูบ้างจะได้รู้สึก
สมน้ำหน้า คนแบบเนี้ยมันต้องเจอแบบนี้แหละ
โอ้ว่าไงจ๊ะลูกพ่ออีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้วนะ อุ้ยอุ้ยคุณ
โอ๊ย
เมื่อกี้ลูกเตะผมด้วย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โอ้
โอ๊ยไอ้ฉันเจ็บท้องอ่ะโอ๊ย
เจ็บท้องเหรอจ๊ะโอ้โหลูกเบาๆหน่อยนะจ๊ะแม่เขาเจ็บท้องมาเดี๋ยวผมลูบให้โอ้
โอ๊ยพี่ไอ้ฉันเจ็บท้องอ่ะโอ๊ยเจ็บท้องมากเลยอะพี่
โอ้ยบิวใจเย็นๆนะจ๊ะค่อยๆหายใจเข้าแบบที่หมอสอนไงหายใจเข้า เข้า ออก เข้า นี่เห็นไหมจ๊ะดีขึ้นแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ดีขึ้นกับผีอะไรล่ะพี่ไอ้โอ๊ยฉันเจ็บท้องมากเลยอะโอ๊ย พี่ไอ้ฉันว่าฉันจะคลอดแน่ๆเลยพี่โอ๊ย
บิว ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะบิวกำหนดคลอดบิวตั้งอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอ บิวอั้นไว้ก่อนไม่ได้เหรอจ๊ะเมียจ๋า
ทำไมฉันจะคลอดตอนนี้แล้วมันทำไมฝนจะตกขี้จะแตกเด็กจะคลอดมันห้ามกันได้ที่ไหนล่ะพี่ พาฉันไปโรงพยาบาลเร็วเร็ว
จ้าจ้าไปโรงพยาบาลกันจ้าที่รัก ไอ้ปอนไอ้เบ้ตื่นแล้วเตรียมรถไอ้ปอนไอ้เบ้ ไปจ้า เร็วเร็วจ้า
โอ๊ย
ค่อยๆลุกจ้าค่อยๆลุกค่อยๆลุก ไอ้ปอน
โอ๊ย
เอ้า ไอ้เบ้แล้วรถหายไปไหนวะ
เอาก็ ฉันไม่รู้ไงแกบอกว่าบิวเป็นคลอดอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอฉันก็เอารถไปแต่งท่อซิ่งอ่ะยังไม่ได้เอากลับมาจากอู่เลย
โอ๊ยรถอะไรก็ไปเถอะลูกฉันจะไหลอยู่แล้วเนี่ยโอ๊ย
จ้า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 
โอ๊ย โอ๊ยช้าจริงๆโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ค่อยๆจ้า
โอ๊ย โอ๊ย
เร็วเร็วดิวะไอ้ปอนไปเลยพี่ ไปเลยไปเลย
โอ๊ย
เอ้า ไอ้เบ้มึงจะอยู่ทำไมวะรีบๆไปสิวะ
รถเป็นไรไม่รู้อ่ะไอ้ปอนลงไปเช็คดิ
โอ๊ยโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ไอ้
เฮ้ยพี่ ใครไม่รู้ว่าวางตะปูเรือใบเต็มไปหมดเลยพี่ ยางรั่วเลยอ่ะ
ไอ้ปอนงั้นรีบเอายางในร้านมาเปลี่ยนเร็วไปดูวะ ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ
โอ๊ยพี่ไอ้ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะโอ๊ย
ใจเย็นนะบิวค่อยๆหายใจนะหายใจเข้า
ฉันไม่ไหวอ่ะพี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ไอ้แพ้ไอ้ปอนเร็วๆสิวะ โอ้ลูกพ่อเวรกรรมอะไรวะเนี่ยต้องมาคลอดบนรถซาเล้งเนี่ยโอ้ยน่าสงสารนะโอ้ย
ไอ้ปอนเร็วๆดิวะหลานกูหัวโผล่แล้ว
ทำไงดีวะ โอ้ย พอพวกแกสองคนเลยไปทำเรื่องไว้เนี่ย ฉันก็ผิด ที่เห็นดีเห็นงามของพวกแกด้วยเนี่ยโอ้ยเวรกรรมก็เลยมาตกที่ลูกของฉันเนี่ย
โอ้ย
โอ้ เอาแล้วยังมายืนเมื่ออีกรีบโทรหาพี่ปอเต็กเร็วเดี๋ยวเมียฉันก็ได้ตายพอดีหรอก
ปอเต็กไหนวะปอเต็กอะ
โอ๊ย จะโทรเรียกพี่ปอทำไมเนี่ยฉันยังไม่ตายเรียกรถพยาบาลสิอุ้ยผัวก็โง่นี่ก็โง่นี่ก็โง่โง่มันทั้งครอบครัวเลยเนี่ย
เบอร์ไหนวะเบอร์
โอ๊ย1669ไง
โอเค169